ของน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ชีวิตจริงชีวิตประจำวันเพิ่น แต่ละมื้อ กุ้มบ่มือหนึ่งนี่
กุ้ม เฮาตอนแรกคนแรกเฮาเลยตัดบัดนี้
โอ้
มื้อเช้ามื้อแลงเฮาตัด ตัดเนี่ย
อืมต้องตัดตอนเช้าตอนแลง
โดย
บ่ได้ตะกี้ข่อยคิดว่ากุ้มมือ กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้เนาะสาวแก้วก็ได้ผ่านทางมา มาแต่หน้าเนาะสาวแก้วได้มาแต่หน้าก็เลยผ่านทางมาทางหน้าของน้องนางเพิ่น บังเอิญพี่น้องเอ้ย เห็นทางน้องนางเพิ่นนั้นว่า เกี่ยวหญ้าอยู่ว่าซั่นโดยอ่ะกระสันสาวแก้วก็สิได้เข้าไปทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นก่อนเนาะโดยโอเคพี่น้องเนาะกะพอเป็นการศึกษาสีเวลาสาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องเข้าไป อ่ะทักทายสบายดีทางน้องนางเพิ่นก่อนเนาะโดย อ่ะไปเบิ่งไปส้มว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเกี่ยวหญ้าบ่มันนี่คือเห็นกุมุกกุมุมอยู่พี่น้องเอ้ยโดยไปเบิ่งไปส้มพร้อมกันเด้อ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวแก้วก็ได้ผ่านมา ทางหน้าของน้องนางเพิ่น กะบังเอิญเจอเพิ่นเกี่ยวหญ้าพี่น้องโอ้ เพิ่นน่ะกวดเอาหญ้า บ่ได้เกี่ยวเนาะมื้อนี้เพิ่น คือว่ามีเครื่องตัดหญ้าพุ่นโอ้ เดียบดีพี่น้องเลยพุ่น โอ้ เป็นไอเติร์ด เข่าหน้าเพิ่นบ่นี่ กำลังสิออกพี่น้องเอ้ย อ๋องาม อ่ะสบายดีเด้อ
เลยสบายดี
เอ้า เนี่ยคือมาหาเอาหญ้าแต่เช้าแท้มื้อนี้
เอาหยาเมื่อยงัว
โอ้ พ่อเพิ่นตัดหญ้าเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางผู้แสผู้สาวเพิ่น ลงมาเอาหญ้าแต่เช้าแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังหาแต่หญ้าให้งัว
โดย
คือสิท่านได้กินข้าวเช้าได้มื้อนี้เนาะ
ยังจะไปกิน มาตัดหญ้าแต่เช้า
โอ้ ต้องหาเหยื่อให้งัวก่อน
โดย
คนคอยกินน้ำลัง
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะหน้าเจ้าบ่นี่นะ
โดย
โอ้ย
น้าเองไปตัดน้าคนอื่นยังเพิ่นบ่ให้ตัด
อืมแม่นเลยเนาะ
โดย
มันถ้าตัดมันก็สีนานปง
โดย
หญ้ามันก็สั่นแน่เนาะ
โดยนี่ก็สิยากแน่
แม่น โอ้พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อผู้สาวเพิ่นนี่บ่ได้อยู่ ตัดหญ้าแล้วสิไปไสเด้มื้อนี้เนาะ
ยังบ่ฮู้
<laughs> ฟังไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
โดย
ฟังกิน
มันแดดออกคุจิรอได้มั้ยนี่
โอ้สิไปขุดจิรอบ่มื้อนี้
โดย
อ้าเต้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิบ่อยู่ซื่อๆได้เนาะบ่ได้พักบ่ได้พร หาเหยื่อให้งัวแล้วก็หาเหยื่อให้คนอีก
โดย
<laughs> หากินนะเนาะเฮาก็เนาะอยู่ซื่อๆบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
โดย
ต้องหาอยู่หากินแต่ละมื้อ ทางน้องนางเพิ่น เป็นคนขยันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งเฮือนบ่มีไผเนาะ
โดย
มีแต่เจ้าคนเดียว ทางน้องเพิ่นก็เว้าบ่เก่งนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มีแต่หลาย เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถามอยู่เนาะว่าเพิ่นทางเฮาก็ถามน้องนางได้ว่าน้องนางบอกว่าอายุประมาณ
หกสิบก็คุยได้
โอ้หกสิบคุยได้บ่บัดนี้
โดย
อืมเมื่อก่อนนะเฮาถามมาหาสิบลงมาแต่ว่าเนาะ
หาที่ลงมา
เพิ่นก็เลยมาถามสะแก้วว่าไปถามน้องนางนี่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นอายุหกสิบแล้วเพิ่นว่าน้องเพิ่นคุยนำอยู่บ่เพิ่นว่า
คุย
โอ้ ก็คุยคุยกันไปก่อนนะนางเนาะ
โดย
โดยคุยกันเมื่อก่อนว่าไปได้หรือบ่เนาะ
โดย
โดย บางที ไม่ไหวคุยถึกอันเนาะ คุยกันหูเข้าใจกันก็โอ้ยบางทีเอาก็ได้ได้เนาะนางเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าคุมือนี่มันจำกัดบ่ได้เนาะ
โดย
โดยอายุเอาอายุอานามกับบ่สำคัญดอกพี่น้องเอ้ย ทางน้องคนน่ะ ก็เพียงแต่เข้าใจกัน สี่พ่อแล้วบ่บัดนี้
โดยพอแล้ว
อ๋อไปซะ
ได้สามสี่สอบแล้ว
อืมตัดแต่เช้าดีเจ้าเนาะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย ตัดตั้งแต่เช้าๆ อันนี้มันก็สีเดือมตะเว้นหน่อยเด้อเนาะเพราะว่าตะเว้นมันก็ยามเช้าเนี่ย โอ้ได้ฮอดสี่สอบพี่น้องเอ้ย ได้หลายดี ได้เสียวขึ้นอะไรนี่
เอาใส่ล่อ
บดชีนี่
เอาขึ้นตัวสอง
โอ้ <laughs>
เอาขึ้นตัวสองสอบ
โอ้เสือละสองสอบนึกว่าเอาขึ้นเบิดอันว่า
นู้นเขาขยับก็ได้เลย
สี่ <laughs> อ่านี่ก็คือชีวิตจริงของน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ชีวิตจริงชีวิตประจำวันเพิ่น แต่ละมื้อ กุ้มบ่มือหนึ่งนี่
กุ้ม เขาตอนแรกคุณได้เขาเลยตัดแบบนี้
โอ้
มาเศร้ามาแรงเขาตัดตัดเนี่ย
อืมต้องตัดตอนเช้าตอนแลง
โดย
บ่ได้ตะกี้ข่อยคิดว่ากุ้มมือบ่หั่นนะแบบว่าตัดตอนเช้าตอนแลงบ่ตัดสิ <laughs> โอ้
บ่บ่กุ้ม รถมา
อ๋อโต
โดยเอาสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อทางวัดจิต มาแต่ทางใด
โดย ฮะ
มาแต่ทางใดเดี๋ยวนี้
มามาแต่เฮือนเพิ่นได้ว่าสิออกไปนะ
บ่ได้ไปเวียกบ่
ไปอยู่มื้อนี้
โอ
อยู่มันแต่เช้าแท้
้ จังว่าเนี่ยข่อยว่าเนาะ
เออบ่ได้เกี่ยวหญ้าให้งัว
ผู้เสกผู้สาวเพิ่น แม่น
ตนคือเว้าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องอ่าคันสิเอามาตามข้างหน้าบัดลายตัว ลายตัวเยอะ
<laughs> แม่นต้องได้เกี่ยวแบบนี้
ยังบ่กุ้มมันนั่นแหละเนาะ
นี่
อืม
ข่อยผ่านมาทางก็ได้พ่อทางน้องเพิ่น
เออ
โดยก็ได้แวะถามเพิ่น
ในบ่ได้เฮ็ดงานบ่
บ่ได้เฮ็ด
เอายาแล้วบ่
โดยยาแล้ว
อืม
เอา
แสดงงานบ้านเฮาเนาะ
โดย
อืมไปสบายสิไปหน้าได้
ไปหน้าบ่บัดนี้
แม่นไปหน้าก็ไป้เรียกเลย
โอ โอ้ไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
บุรนก็สิได้หยุดแล้วล่ะ
โดยโดยอ่ะสบายดี
หยุดเกี่ยวข้าว <laughs> เอาพี่น้องสบายดีสบายดีฮะ
ยังไม่ได้เกี่ยวบ่ ยังไม่ได้เกี่ยวข่าวบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ไปไป
เอา
อ่าชีวิตประจำวันน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เกี่ยวหญ้าทุกมื้อ เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นว่าเกี่ยวหญ้าแล้วเพิ่นก็สิไป
ไปคุดจะดอ
พุดจิรอเพิ่นว่า หรือว่าแมงจีโป้มเนาะคนไทยเอิ้นเนาะ
โดย
อาจจะสิใส่สามบ่บัดนี้
ให้ใส่สีเลย
ว้ามันสิขึ้นอยู่บ่
ขึ้น
อือฮึ ใส่ภาพสี่พี่น้องบ่ได้มัดบ่
บ่
อืมสิใส่นะเออกาดกลางวันนี้เนาะ
อืม
ลองมึงดู โอ้เพิ่นสิใส่สี่เพิ่นนะบาทนี่ ตะกี้ว่าสิใส่สอง
สี่สอง
คาดลงมาอะไรเทื่อบ่
แม่น นี่เป่าหยาเขาก็บ่ได้นี่เลย กะนี่ตัวนี้เอาขึ้นนี่
กาดนั่นได้บาทนี่
นี่เอาขึ้นนี่
โอ้ รอบ่ได้ไงอ่ะไม่กวดนั่นเดี๋ยวค่อยถือให้ก็ได้
โอ้ก็จะไหนก็ได้
สนิทก็ได้บ่
โดย
โอ้โห
นี่เบาๆเลยสาวแก้ว
อืม เมื่อได้บัดนี้พี่น้อยโอ้ ทางผู้สาวเพิ่นสุกเมื่อแล้ว ระวังตกเด้อ คนกำลังลังมา อ้าผู้พ่อคนพี่น้องเอ้ย คนมาแต่ทางใดเด้นี่เดี๋ยว
มีแต่คนนะ
ป้ามีแต่หามอย่างเด้นี่เนาะ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้
สบายดีพ่อพี่น้อง
อ
ที่แคบ
หาพี่แก่บ้านพัก
โอ้ไปปลูกผักบ่บัดนี้
เออปลูกพักก่อน
ไปปลูกผักได้กะวันข้านวันประหัสได้อยากมาขาย
ป้า
ไม่ได้ไปจากบ้านตลาดนัด
พอได้เปลี่ยนบ่
แม่น
<laughs> พอได้แลกเปลี่ยนเนาะ
พอได้เปลี่ยน
แม่นป้ามีแต่ผู้หาผู้ โอ้
บริเวณว่าพระดาพระเจ้าใช้ชนกันนะเด้อ
ป้า มีแต่หาผู้ลุงปุ้งป่วยได้ไปสั่งเด้นี่เนาะ
เอาได้ได้แค่ยาง
ได้จักได้ยัง
หาเช่นเอา
บ่ <laughs> เส้นละบ่
เช่นเอาเออเพิ่นให้เช่นเช่น
โอ้โต
ได้ตังค์ก็เช่นเอาอยากได้
อันนี้พักกันหามยังนี่นะ
หาพี่แก้
โอ้ไปว่านพักวันหญ้าเลยเนาะ
พักวันหยาพอได้มาขายตลาดนัด
บดผลเลยพี่น้องเอ้ย อืม ผู้ผู้นี้บ่ได้หาบคือหมูหาบกระตาเมื่อขายบ่ โอ้ ไปย่างเลยเฮา อ่าพี่น้องไป หลีกทาง ผู้คนพี่น้องเพิ่นไปให้ไปนะ กันหาบขี้แกะเพิ่นว่า ไปว่านพักว่านหญ้าเนาะ โอ้ อ่าอันนี้ก็ได้ค้อนไปสั่งเด้ทางนี้
แค่ขาตัง
โอ้แพ้ตังไปปุกไปมุ้งเข่าแล้วเนาะ เข่าหน้าสาวนางเพิ่นงามเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โห ใกล้สิพอใกล้ได้เริ่มได้นี่เนาะ ใกล้สิพอเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย ฝ่ามาเด้อเนาะ สัมพ่อเพิ่นจังว่าอยากไล่คนมาเกี่ยวเข่าซอย ทางเพิ่นก็ สุกกระเป๋า สี่ซอบพี่น้องบาทเดียวอ้าเก่งขนาด คนสู่ชีวิต เอ้า เข้าทางได้บาทนี่ ป้าไว้นี่บ่
โดย
โอ้
ป้านั่นกินตอนแรกแล้วเขาก็ลงไปเกี่ยวไหมบัด
อืมโดยโดยโดย ไป ไปหากินน้ำกินในได้มันนี่เนาะ
โดย
เพิ่นกับเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เกี่ยวหญ้า กวดหญ้าอันพ่อเพิ่นเป็นคนตัด โอ้ถ้าเกี่ยวแห้งบ่ไหวได้เนาะ
โดยบ่ไหว
เอ้าลูกชายข่อยทางนี้สบายดีน้องนิน
สบายดี
อ๋อไปโรงเรียนบ่
โดย ยังยังบ่ได้ลง
โอ้ ตอนนี้ช่างหน่อยจังเมื่อเนาะ โดย
โดย
อ้างัวสานางเพิ่นกะโอ้ยงัวลายโตอีดีนี่ <laughs> งัวลายเจ้าเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย แม่น งัวลายเจ้าบ่แม่นงัวเจ้าเดียว ป้าเพิ่นมาตะเกียหญ้าใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
คืออะไรใครย่อยพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ยังเมื่อยอยู่เนาะ
โดย
อ่าไปแต่แต่ละมื้อต้องไปเกี่ยวสิคุมื้อบ่
โดยตอนเช้าเราไปตัดแล้วก็ตอนแลงก็ไปตัดอีกไปเกี่ยวอีก
ตอนแรกก็ไปอีก
โดย
อ๋อเกี่ยวทั้งตอนเช้าตอนแรงได้เนาะ
โดย
อืมพี่น้องพอได้อยู่ได้เศร้าชีวิตของเพิ่น เลี้ยงงัว
โดย
อย่าเลี้ยงงัวไปหากินบ้านนี่ <laughs> อ่าแต่เพิ่นสิไปหากินอย่างแด้เนาะ โดย ก็มีทาง ผู้บ่าวก็สนใจหลายๆคนอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิคุยนำหรือบ่เพิ่นว่า
คุยนำอยู่
ก็คุยอยู่เนาะ
โดย
โดย ทางน้องมันก็พร้อมสิคุยเพราะว่าตอนนี้มันก็ห่วย เข้าเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วใกล้สิพอเกี่ยว อ่าท่านได้กินข้าวกินน้ำแน่นอนนะ
โดยยังบ่ได้กิน
อืมน่ากระสั่นกระสิบรบกวนเวลาเพิ่นนายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตอนนี้เพิ่นก็หากก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้า
แม่นยังไม่เมื่อยอยู่เนาะ
โดย เหือเหือไหลยังบ่เซาเลย
เพิ่นยังฮ้อนยังเมื่อยอยู่ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเพราะว่าบ่อยากรบกวนน้องเพิ่น ให้เพิ่นซะเมื่อยซะแค้นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะสักหน่อยห่วยโมโหไหมระวัง
โดย
<laughs> อ่าว่าแต่อารมณ์ดีตลอดได้เนาะ อ่ากระสันทางเอกก็ได้ขอตัวกลับก่อนเด้ออ่าโลยสบายด
โดย โดยสบายดี
ี อ่ามื้อนี้กะสะแก้วกะ ได้ผ่านทางมาเพื่อนพี่น้องเนาะมาแต่นา ตอนเช้าก็ได้บังเอิญพ่อน้องนางเพิ่นกำลัง เกี่ยวหญ้าให้งัว โดยกับพ่อเพิ่นก็ได้ ได้ถ่ายทำชีวิตจริง วิถีชีวิตของน้องนางเพิ่นให้พี่ให้น้องรับชมเนาะได้เบิ่งได้ชมนำกัน เพราะว่า ชีวิตจริงเพิ่นก็พอประมาณนี้เพียงเนาะแต่ละมื้อก็ต้องเกี่ยวหญ้าเลี้ยงงัวช่วยพ่อช่วยแม่แล้วก็ เกี่ยวหญ้าเรียบร้อยก็ไปหาอยู่หากินเพิ่นว่ามื้อนี้ก็เพิ่นสิได้ไปขุดจิตรอเพิ่นน่ะเนาะหรือว่าแมงจีโปมพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สแก้วกาจะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้กาพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสแก้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสแก้วแต่ต้นจนว่าจบ โดย อ่า เข้ามาแล้วก็สแก้วก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่คำอวยพรให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง โดยสำหรับคลิปนี้สแก้วขอกล่าวคำว่าสบายดี